ฉันคือทหารแห่งแผ่นดิน ขอทำสิ่งที่ฝันอันยิ่งใหญ่ สู้เพื่อความมั่นคงให้ยืนยงตลอดไป สู้เพื่อคนไทยอุ่นใจหลับสบาย ฉันคือทหารแห่งแผ่นดิน ฉันไม่หวั่นพรุ่งนี้จะดีร้าย แม้ต้องพลีชีพลงชีวิตนี้มีความหมายไม่เสียดายได้ตอบแทนแผ่นดินนี้ แผ่นดินที่รัก
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ MONO ข่าวค่ำกับผมพบเอกพรพงษ์เมตตานะครับวันนี้อยู่ด้วยกันคืนวันพุธที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเรายังคงเกาะติดสถานการณ์ไทยกัมพูชานะครับที่ถึงแม้ว่าจะมีข้อตกลงหยุดยิงระหว่างสองประเทศแต่กัมพูชาก็ยังคงละเมิดและก็ยิงมาฝั่งไทยอย่างต่อเนื่องล่าสุดก็คือเมื่อเช้านี้นะครับทำให้กองทัพบกของไทยได้ออกประณามกัมพูชาอย่างเป็นทางการครับ พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้อ่านแถลงการกองทัพบกประณามกัมพูชาอย่างรุนแรงหลังละเมิดข้อตกลงหยุดยิงเป็นครั้งที่สองโดยระบุว่ากัมพูชาไม่เคารพพันธกรณีระหว่างประเทศและบ่อนทำลายความพยายามคลี่คลายสถานการณ์ด้วยสันติวิธี กองทัพบกยืนยันว่าไทยปฏิบัติตามข้อตกลงอย่างเคร่งครัด และจะยังคงดำรงตนอยู่บนหลักแห่งความอดทนอดกลั้นสันติภาพและมนุษยธรรมอย่างสูงสุด อย่างไรก็ดีนะครับหากมีการละเมิดต่อเนื่องกองทัพจะดำเนินการตามขั้นตอนที่เหมาะสมและจำเป็นอย่างเด็ดขาดเพื่อปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนโดยไม่ละเว้น ขณะที่จุดที่มีการปะทะมีสามจุดนะครับในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษคือที่ช่องคานม้าที่ภูมะเขือที่ห้วยตามาเรียแล้วก็ผาหมออีแดง ด้านศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองเผยว่าพบการคุกคามของกองกำลังกัมพูชาในสี่เหตุการณ์ครับก็คือพื้นที่ช่องคานม้านะครับตรวจพบการเพิ่มกำลังของกองกำลังกัมพูชาแล้วก็ตรวจพบว่ากัมพูชาใช้โดรนบินเพื่อดูการวางกำลังของฝ่ายไทย จากนั้นตอนกลางคืนมีการปะทะกันด้วยปืนเล็กในพื้นที่ผาหมออีแดงพบว่ากัมพูชาใช้ปืนคอหนึ่งร้อยโจมตีเข้ามาอย่างฐานปฏิบัติการของฝ่ายไทยแต่เราไม่ได้ตอบโต้แต่อย่างใด ด้านนายมาริษ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเผยว่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเวียดนามได้เดินทางมาเยือนไทยเพื่อแสดงความห่วงใยต่อสถานการณ์ไทยกัมพูชาพร้อมสนับสนุนบทบาทของไทยในการแก้ไขความขัดแย้ง ไทยก็ขอบคุณเวียดนามที่เข้าใจและสนับสนุนแนวทางทางการทูตโดยย้ำความจริงใจของคนไทยที่ต้องการคลี่คลายสถานการณ์ด้วยสันติวิธีครับ ส่วนเรื่องของโดรนที่บินอยู่บนกองบิน ยี่สิบเอ็ด นะครับล่าสุดทางผู้บัญชาการทหารอากาศยอมรับว่ามีโดรนลักษณะผิดปกติจริงๆและยังมีในหลายพื้นที่รวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยครับ พลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศยืนยันว่าตรวจพบโดรนที่มีลักษณะผิดปกติบินอยู่เหนือกองบิน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดอุบลราชธานีจริงๆและได้สั่งการให้กองทัพอากาศเปิดปฏิบัติการ Anti Drone ยิงโดรนให้ตกลงทันทีนะครับเบื้องต้นจากการตรวจสอบไม่พบกล้องสอดแนมหรือว่าอาวุธติดตั้งกับโดรน ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเป็นการสร้างสถานการณ์หรือไม่ ด้านผู้บัญชาการทหารอากาศยังระบุอีกว่าปัจจุบันยังคงพบโดรนที่มีพฤติกรรมผิดปกติจำนวนมากในหลายพื้นที่รวมถึงในเขตกรุงเทพมหานครด้วย ด้านสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยออกประกาศห้ามบินโดรนใน สิบสี่ พื้นที่ที่อาจจะกระทบต่อความมั่นคงของประเทศโดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งครอบคลุม เจ็ด จังหวัดชายแดนที่ติดกับกัมพูชา นอกจากนี้ยังห้ามบินโดรนทุกประเภทในรัศมี เก้า กิโลเมตรหรือ ห้า ไมล์ทะเลจากสนามบินหรือที่ขึ้นลงชั่วคราวของอากาศยานทุกแห่งโดยเด็ดขาด ประกาศนี้มีผลบังคับใช้ทันทีนะครับเพื่อป้องกันการใช้โดรนในลักษณะที่อาจจะก่อให้เกิดความไม่สงบความไม่ปลอดภัยหรือกระทบต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่หากผู้ใดฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทางกกต.มีมติเห็นควรงดการออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งสสจังหวัดศรีสะเกษเขตเลือกตั้งที่ห้าเนื่องจากการปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับ คณะกรรมการการเลือกตั้งมีมติเห็นควรงดการออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งสสจังหวัดศรีสะเกษเขตเลือกตั้งที่ห้าอำเภอขุนหาญและอำเภอภูสิงห์แทนตำแหน่งที่ว่างในวันอาทิตย์ที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตามที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเสนอเนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งจังหวัดศรีสะเกษได้มีการประกาศกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษเรื่องเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยอันเนื่องมาจากการกระทำของกองกำลังจากนอกประเทศในพื้นที่อำเภอขุนหาญและอำเภอภูสิงห์และได้อพยพประชาชนออกนอกพื้นที่ไปอยู่ที่ศูนย์อพยพ รวมทั้งเพื่อความปลอดภัยของประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งและบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่ในการเลือกตั้ง รวมทั้งการส่งผลกระทบต่อแผนการบริหารจัดการเลือกตั้งด้วยครับ วันนี้เกิดเหตุสลดขึ้นนะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีมีบ้านหลังหนึ่งที่ลักลอบผลิตพลุปรากฏว่าเกิดระเบิดเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตเก้ารายหนึ่งในนั้นเป็นหญิงท้องแก่ใกล้คลอดด้วยครับ เกิดเหตุสลดนะครับพลุระเบิดที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลบ้านโพอำเภอเมืองสุพรรณบุรีทำให้มีผู้เสียชีวิตเก้ารายบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายบ้านที่เกิดเหตุถูกแรงระเบิดพังเสียหายทั้งหลังครับพบชิ้นส่วนพลุและอุปกรณ์การประกอบพลุกระเด็นไปไกลถึงนาข้าวซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุ ห้าถึงสิบ เมตร เบื้องต้นพบผู้เสียชีวิตกระจายอยู่ในที่เกิดเหตุเก้ารายโดยหนึ่งในเก้านี้เป็นหญิงตั้งครรภ์ แปดถึงเก้า เดือนใกล้คลอด ส่วนผู้บาดเจ็บสาหัสเป็นหญิงหนึ่งรายนะครับคือนางนันทนาอายุ สี่สิบสอง ปีเจ้าของบ้าน ด้านนายพิริยะฉันทดิลกผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุเบื้องต้นพบว่าบ้านที่เกิดเหตุไม่มีใบอนุญาตประกอบพลุเป็นการลักลอบทำพลุไล่นกกันเองในครอบครัวเดียวกัน เบื้องต้นตอนนี้ตั้งศูนย์ช่วยเหลือสำหรับผู้ที่สูญหายและผู้เสียชีวิตเพื่อที่จะได้จำแนกและให้ความช่วยเหลือกับผู้ประสบเหตุ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ อี โอ ดี กำลังเข้าตรวจสอบหาสาเหตุของการระเบิดอย่างละเอียดนะครับ ส่วนที่ญี่ปุ่นต้องอพยพประชาชนกว่า สอง ล้านคนครับหลังจากมีแผ่นดินไหวนอกชายฝั่งของรัสเซียและเกิดสึนามิอาจจะสูงที่สุดถึง สาม เมตรได้ครับ หลังจากเกิดแผ่นดินไหวขนาด แปดจุดเจ็ด นะครับอยู่นอกคาบสมุทรคัมซัตกาทางตะวันออกไกลของรัสเซียทำให้เกิดความกังวลเรื่องคลื่นสึนามิที่จะซัดชายฝั่งทางตะวันออกของประเทศญี่ปุ่นสูง สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรและเคลื่อนตัวเข้าใกล้กับเขตมหานครโตเกียวแม้ว่าจะต่ำกว่าที่คาดการณ์ว่าจะสูงถึง สาม เมตรแต่สถานการณ์อาจจะเปลี่ยนแปลงได้และยังมีโอกาสเกิดคลื่นสึนามิอีกระลอกที่หนักกว่าเดิมมาก สถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้รัฐบาลญี่ปุ่นประกาศปิดรันเวย์ของสนามบินนานาชาติเซนไดชั่วคราวและระงับเรือเฟอร์รี่จากฮอกไกโดอาโอโมริและอ่าวโตเกียว ขณะเดียวกันมีความกังวลเรื่องของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะนะครับล่าสุดยังไม่พบความเสียหายหรือว่าผลกระทบแต่มีการอพยพเจ้าหน้าที่ออกแล้วเพื่อความปลอดภัยครับ สำหรับข่าวบันเทิงวันนี้ติดตามกันกับคุณญี่ปุ่นณภัทรเลยครับ
สวัสดีค่ะ อัปเดตข่าวบันเทิงกันนะคะกับ MONO Celebrity อยู่ด้วยกันกับญี่ปุ่นนภัสค่ะ เริ่มต้นกันด้วยเรื่องราวที่คนไทยไม่ทิ้งกันจริงๆนะคะ เพราะว่าซุปตาตัวแม่ค่ะ อย่างพี่ชมพู่อารยา ขอร่วมส่งกำลังใจนะคะ พร้อมกับสิ่งของบริจาคให้กับพี่น้องประชาชนและก็ทหารที่อยู่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาอีกแรงค่ะ น้ำใจคนไทยไม่เคยเลือนหายค่ะสำหรับเหตุการณ์การปะทะกันในหลายพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้ส่งผลให้หลายครอบครัวต้องอพยพย้ายที่อยู่ไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวหลายภาคส่วนค่ะก็เร่งให้การช่วยเหลืออย่างเต็มกำลังเช่นเดียวกันกับซุปตาตัวแม่อย่างพี่ชมพู่อารยาก็ไม่นิ่งเฉยเขาเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ผู้ได้รับผลกระทบในการบริจาคสิ่งของจำเป็นช่วยเหลือพี่น้องโดยพี่ชมพู่ค่ะก็ได้เผยคลิปเธอและก็สามีอย่างคุณน็อตวิสรุตนำรถบรรทุกคันใหญ่ขนของกินของใช้บางส่วนไปสนับสนุนในสถานที่พักพิงชั่วคราวซึ่งก็มีทั้งน้ำดื่มนมกล่องคูลเลอร์สแตนเลสกะละมังแล้วก็อีกมากมายส่งไปยังเขตพื้นที่จังหวัดติดชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมกับระบุข้อความไว้สั้นๆค่ะว่าครอบครัวของเราขอเป็นกำลังใจเล็กๆนะคะงานนี้คนบันเทิงแล้วก็ เอฟ ซี ได้เข้าไปชื่นชมกันเป็นจำนวนมากอีกด้วยค่ะ ยังคงอยู่กับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะที่ล่าสุดอิงฟ้าวราหะค่ะก็ไม่เพิกเฉยอีกต่อไปขอยอมสูญเสียแฟนคลับประเทศเพื่อนบ้านค่ะ ขอใช้พื้นที่ตัวเองอย่างเต็มที่ค่ะเมื่อสาวอิงฟ้าวราหะไม่อาจเพิกเฉยไปได้กับเหตุการณ์ปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายรายเพราะทางกัมพูชาค่ะกลับละเมิดข้อตกลงจนทำให้สาวอิงฟ้าวราหะได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความผ่าน X ค่ะว่ามีความเจ็บปวดที่ต้องเสียแฟนคลับส่วนหนึ่งในกัมพูชาไปเพราะเราก็รักและผูกพันแต่เราไม่อาจเพิกเฉยพร้อมกับติด แฮชแท็ก Truth from Thailand และก็ไม่เคารพกติกาหลักสากลได้รู้และเข้าใจว่าทุกการกระทำมีราคาที่ต้องจ่ายหรือสูญเสียไปแต่ขอให้ได้ทำและลงมือทำอย่างน้อยก็ได้ใช้พื้นที่ของตัวเองอย่างเต็มที่แล้วท่ามกลางแฟนๆชาวไทยค่ะต่างก็พากันชื่นชมในการออกมาเคลื่อนไหวเพื่อประเทศของสาวอิงฟ้ากันเป็นจำนวนมากค่ะ ขยับมาที่เรื่องราวดีๆนะคะของบ้านฉัตรบริรักษ์ค่ะที่ล่าสุดนะคะพี่บอยปกรณ์พร้อมด้วยน้องๆนะคะนำเงินทำบุญของคุณแม่งามทิพย์ค่ะไปบริจาคให้กับมูลนิธิรามาธิบดีค่ะ ถึงแม้ครอบครัวฉัตรบริรักษ์จะสูญเสียคุณแม่งามทิพย์ไปอย่างไม่มีวันกลับแต่ลูกๆอย่างพี่บอยปกรณ์พี่หนองธนาพี่พัฒน์และน้องวันใหม่ก็ยังคงรักและคิดถึงอยู่เสมอล่าสุดค่ะพี่ชายคนโตอย่างพี่บอยปกรณ์ก็ได้ชวนน้องๆร่วมกันนำเงินทำบุญจากงานฌาปนกิจคุณแม่งามทิพย์ยอดรวมกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านบาทไปมอบให้กับมูลนิธิรามาธิบดีเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่ขาดโอกาสพร้อมกับส่งต่อยาและอุปกรณ์การแพทย์ของคุณแม่ให้โรงพยาบาลทั้งนี้ค่ะก็กล่าวขอบคุณทีมแพทย์ที่ดูแลตอนคุณแม่ยังป่วยด้วยบอกว่าวันนี้พวกเราครอบครัวฉัตรบริรักษ์ได้นำเงินจากที่ทุกท่านได้ร่วมทำบุญตอนงานคุณแม่งามทิพย์มามอบให้กับมูลนิธิรามาธิบดีเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่ขาดโอกาสครับขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยหวังว่าอานิสงส์ที่ทุกท่านได้ร่วมบุญกับคุณแม่ในครั้งนี้จะส่งผลคืนกลับไปที่ทุกท่านร้อยเท่าพันทวี นอกจากนี้ค่ะวันนี้พวกเราได้นำยาของคุณแม่รวมไปถึงอุปกรณ์การแพทย์ต่างๆของคุณแม่ที่ไม่ได้ใช้แล้วมามอบให้กับโรงพยาบาลด้วยแล้วก็ได้นำกระเช้าไปขอบคุณคุณหมอและพี่พยาบาลทุกแผนกที่ได้ดูแลคุณแม่มาตลอดด้วยท่ามกลางคนเนี่ยเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกับครอบครัวฉัตรบริรักษ์กันมากมายค่ะ มาต่อที่อีกหนึ่งบอยนะคะนั่นคือพี่บอยพิษณุค่ะที่ออกมาชี้แจงนะคะว่าได้แยกทางกับภรรยาอย่างอแมนดาพร้อมกับจะทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่ของน้องเฟรย่าให้ดีที่สุดค่ะ ถูกจับตามองมาอยู่พักใหญ่นะคะจนมีข่าวลือว่าพี่บอยพิษณุได้เลิกรากับภรรยาอย่างอแมนดาเพราะว่าไม่ค่อยมีรูปคู่ภรรยาให้ได้เห็นกันเหมือนก่อนนอกจากรูปคู่แต่กับลูกค่ะแต่ล่าสุดพี่บอยได้โพสต์ชี้แจงให้ทุกคนได้รู้พร้อมกันแล้วว่าตามกระแสข่าวที่เกิดขึ้นอแมนดาและเขาอยากขอใช้โอกาสนี้ชี้แจงเรื่องราวต่อทุกท่านว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับเราทั้งคู่แต่เราจะพยายามก้าวผ่านไปให้ได้และเราจะทุ่มเทเพื่อสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของพวกเรานั่นก็คือเฟรย่าความสุขความสบายใจและความมั่นคงในชีวิตของลูกคือสิ่งที่เราปรารถนามากที่สุดพร้อมกับทิ้งท้ายค่ะย้ำว่าเขาจะยังคงร่วมกันทำหน้าที่พ่อและแม่ให้ดีที่สุดและจะคอยสนับสนุนกันและกันเพื่อดูแลให้ลูกเติบโตอย่างที่เราตั้งใจค่ะ มาต่อกันที่อัปเดตอาการป่วยของพี่มัมลาโคนิกกันหน่อยนะคะที่ล่าสุดเพื่อนสนิทอย่างพี่อ้วนวารุณีได้ออกมาอัปเดตนะคะว่าพี่มัมป่วยติดเชื้อไวรัสอักเสบซีค่ะ แฟนๆยังคงเป็นห่วงค่ะหลังจากนักร้องรุ่นใหญ่พี่อ้วนวารุณีเพื่อนสนิทของนักร้องดังยุค เก้าสิบ พี่มัมลาโคนิกส์ได้ออกมาแจ้งข่าวว่าพี่มัมป่วยขั้นวิกฤตเข้ารักษาตัว ไอ ซี ยู อยู่ตอนนี้ล่าสุดค่ะพี่อ้วนอัปเดตอาการของพี่มัมบอกว่าตอนนี้พูดไม่ได้เนื่องจากว่าไตวายแต่ว่าได้มีการฟอกไตแล้วพบว่าติดเชื้อไวรัสตับอักเสบซีในกระแสเลือดโดยต้องใส่เครื่องช่วยหายใจเพื่อให้หายใจได้สะดวกพร้อมกันนี้ค่ะยังต้องใช้วิธีสื่อสารโดยการเขียนอีกด้วยทาง MONO Celebrity ขอเป็นกำลังใจให้พี่มัมลาโคนิกส์กลับมาแข็งแรงโดยเร็วด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือ MONO Celebrity ค่ะแบงค์
นะครับคุณนิฝุ่นครับ
ยินดีค่ะ
ฝากติดตามช่องทางออนไลน์ของ Mono ยี่สิบเก้า นะครับทั้งหมดนี้คือ Mono ข่าวค่ำครับเราสองคนพร้อม